สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ IceStyle Channel นะครับผมกับคอนเทนต์แนะนำ deck กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ deck ที่ผมจะเอามาแนะนำกันนะครับก็คือเจ้านี่เลย deck คารามาเนโรนะครับผมก็มาถึง deck budget deck นะครับเรียกว่าเป็น deck ที่แบบว่าไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ ดาเมจ แรงด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ใน deck มีอะไรกันบ้างนะครับก็อย่างนี้เลยครับตัวเด่นนะฮะคารามาเนโรนะครับ4ใบนะครับแล้วก็มาอิกะตัวแปลงของเขานะครับ4ใบ ออคตันนะครับ2ใบ ทัปโปโอ3ใบ จิลัคจิโนนะครับ3ใบ จิลามี่3ใบ โอโดริโดริ GX นะครับ1ใบแล้วก็มิว1ใบนะครับ ต่อไปเป็น Energy นะครับก็จะมีพลังงานพื้นฐานพลังจิตนะครับ3ใบ แล้วก็ Spiral Energy นะครับ4ใบ นี่หมดละต่อไปเป็นไอเทมนะฮะก็จะมี Level Ball นะครับ4ใบนะครับ Super Ball 3ใบ คริสตัลหมอก4ใบนะครับ เครื่องหอมวิวัฒนาการ4ใบนะครับ แล้วก็ตะข่ายจับคืน2ใบ คันเบ็ดธรรมดา2ใบโปเกมอนแคชเชอร์2ใบแล้วก็หอคอยแห่งน้ำ2ใบนะครับต่อไป support ครับก็จะมีงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ2ใบ คอนนี่สู้สุดใจ4ใบนะครับแล้วก็ชิบะ3ใบครับผม ต่อไปเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่น deck นี้แบบคร่าวๆกันครับว่าเล่นยังไง วิธีการเล่น deck นี้คร่าวๆนะครับผม damage หลักของ deck นี้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับผมคือคารามาเนโรนะครับก็คือตัวนี้นะครับต้องแปลงร่างเขาเนาะ โดยท่าโจมตีของเขานะครับก็คือติดจี้พลังงานพลังจิตนะครับแค่1ลูกเท่านั้นเอง แล้วก็ตีตามการ์ด จู่โจมต่อเนื่องนะครับก็คือตามนี้เลยที่มันมี สัญลักษณ์อย่างเงี้ยฮะไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็ได้นะครับทั้งโปเกมอนไอเทมจี้หรือ support นะครับที่เป็นอันนี้นะครับ ใบละ40จากบนมือเรานะสมมติว่าบนมือเราเนี่ย มี การ์ดจู่โจมต่อเนื่อง2ใบสมมติเรามีการ์ดแบบนี้แค่2ใบปุ๊บก็จะใบละ40ก็ตัวนี้ก็จะตี80นะครับก็คือใบละ40พอตีเสร็จแล้วปุ๊บอันนี้ก็ไม่ได้เอาทิ้งอะไรนะครับเอา2ใบที่ใช้ตีเนี่ยกลับเข้า deck แล้วก็สับประมาณนี้ วิธีการโจมตีของตัวนี้นะแล้วก็คงจะถามว่าอ้าวแล้วเราจะไปหาการ์ดอะไรต่างๆนานาที่แบบว่าให้มันเยอะๆเต็มมือทำยังไงอ่ะ ก็ไม่ยากครับนี่แหละครับเริ่มแรกนะครับแล้วก็ทำการนี่เลยตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับนี่เลยมีตัว support จิลามี่นะครับ2ใบนะครับตัวนี้ยังไม่มีอะไรครับเราจะไม่พูดถึงมันเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับทัปโปโอสัก1ตัวแล้วก็ตัวตีเราหลักนะครับสัก2ตัวนะครับกันตายเผื่อนี้ตายก็เอาตัวนี้โจมตีขึ้นไปแทนได้นะครับแล้วก็เว้นที่ไว้1อันนะครับผมในกรณีที่เราเจอตัวที่สามารถตี bench เราได้นะครับเพราะว่าโปเกมอนเราเนี่ยค่อนข้างบางบางในที่นี้คือ HP อ่ะค่อนข้างน้อยมาก HP มากสุดของ deck นี้คือ ถ้าไม่นับตัว GX ตัวนี้นะ ก็คือตัวนี้มากสุดก็คือ 120 เท่านั้นเองนี่คือมากสุดละ HP ใน deck นี้นะครับซึ่งมันมีโอกาสตายเยอะมากโดยเฉพาะที่ช่วงนี้หมีต่อเนื่องที่เป็นหมีฟ้านะครับที่เราเขาเรียกกันเนี่ยที่มันทำ damage ที่ bench ได้2ตัว 120 เนี่ย เราตายได้ง่ายๆเลยนั่นหมายความว่าเราก็จะเผื่อสล็อตไว้1อันนะครับวางมิวนะครับผม วางที่ bench เลยซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเจ้าตัวนี้อยู่บนกระดานแล้วนะครับทำให้ bench zone ของเราเนี่ย5อันเนี้ยปลอดภัยจะไม่โดน damage อะไรเลย ก็คือป้องกัน bench ของเรานะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ deck ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่ deck ที่โจมตี bench นะครับเราก็สามารถวางอันนี้ด้วยก็ได้นี่โอโดริโดริ GX นะครับผมความสามารถคืออะไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูฮะก็แน่นอนว่าไอตัวปลาหมึกนี้คือเราแปลงร่างเขาอยู่แล้วเอาไว้โจมตีนะครับใน deck นี้เฟิบปั๊บ แล้วก็ติดจี้นะครับซึ่งใน deck นี้จี้เรามี2แบบนะครับก็คือ Spiral Energy นะครับผมกับจี้ธรรมดานะครับที่เป็นจี้พื้นฐานพลังจิตนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นจี้ปกติเลยครับก็คือเป็นธาตุพลังจิตตามที่เขาต้องการเลยในการโจมตีของเขาก็คือใช้พลังจิต1ลูกนะครับก็ติดไปส่วนสำหรับวันนี้นะครับมันสามารถติดโปเกมอนที่เป็นจู่โจมต่อเนื่องนะครับที่มีสัญลักษณ์อันนี้ถึงจะติดได้นะติดตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่จู่โจมต่อเนื่องนะครับผมซึ่งการ์ดนี้จะทำหน้าที่เป็นสีอะไรก็ได้ สมมติว่าเราใช้อันนี้ติดติดปุ๊บมันก็จะเป็นสีอะไรก็ได้เหมือนเป็นแบบ โจ๊กเกอร์หรือ พลังงานสีรุ้งอะไรเนี่ยฮะที่แบบว่าทำให้เราเป็นพลังงานจิตแทนได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ติดอันนี้นะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสามารถเอาเนี้ยใช้เป็นการโจมตีได้ แล้วก็ใช้อันนี้แทนเพราะว่าอันนี้มันเราไม่ได้ใช้อันนี้โจมตีเราใช้การ์ดที่เป็นจู่โจมต่อเนื่องโจมตีในท่าของเขานะต่อไป เราก็มาดูตัว support 2ตัวนี้กันบ้างนะครับผมสมมติว่าเราแปลงร่างนะครับเราก็แปลงร่างตัวนี้ครับเป็นออคตันนะครับผมแล้วก็แปลงร่างจิลัคจิโน่นะครับถ้ามี1ตัวก็แปลงร่าง1ตัวนะครับมี2ตัวก็2ตัวเลยถ้ามี2ตัวก็จะดีมากเลยนะครับผม คราวนี้นะฮะ ความสามารถของ2ตัวนี้คืออะไรนะครับผม เริ่มจากจิลัคจิโน่ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับแล้วจั่วจาก deck 2ใบ แล้วก็สมมติว่าเราทิ้งการ์ดบนมือ1ใบจั่ว2มันจะทำให้เรามีโอกาสได้การ์ดจู่โจมต่อเนื่องเพิ่มขึ้นนะครับ2ใบ หรืออาจจะ1ใบหรืออาจจะไม่ได้เลยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ ประมาณนี้ต่อมานะครับตัวนี้นะครับผมความสามารถก็คือสามารถ search การ์ดจาก deck นะครับ1ใบที่เป็นจู่โจมต่อเนื่องนะครับอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนก็ได้จี้ก็ได้ item ก็ได้ support ก็ได้ตัวนี้นะครับใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn แล้วก็เลือกมาอะไรก็ได้1ใบขึ้นมือนะครับผมเอามาเพิ่ม damage ให้ตัวนี้หรือว่า สมมติว่าตัวนี้ยังแปลงร่างไม่ได้ใช่ไหมก็เอาอันนี้ search มาแปลงร่างก็ได้เหมือนกันจะยังไงก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ณตอนนั้นนะครับว่าเราต้องการอะไรขึ้นมานะครับ คราวนี้เราจะพูดถึงในส่วนของไอเทมใน deck ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มด้วยที่นี่นะฮะเป็นอันนี้ก่อน เลเวลบอลนะครับการ์ดใบนี้นะครับจะทำให้เรา search โปเกมอนนะครับที่มี HP 90 ลงมานะครับผมคือ 90 หรือต่ำลงมานะครับซึ่งโปเกมอนของ deck เราเนี่ยส่วนใหญ่จะต่ำกว่า 90 นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็ search ได้นะครับนี่ 60 เนาะเห็นไหม 60 หรือตัวแรกอันนี้ก็ 50 นี่ก็ search ได้เหมือนกันนะครับหรือเราจะเป็นคู่นี้ก็ได้นะครับคู่นี้ก็ 70 90 search ได้ทั้ง 2 ตัวเลย หรือจะเป็นเจ้ามิวก็ได้นะครับที่เราเอามากันเบนก็เลือดไม่เกิน 90 เหมือนกันนะครับผมนี่คือการใช้งานของการ์ดเลเวลบอลนะครับผมต่อไปเป็นซุปเปอร์บอลนะครับผมพอใช้แล้วปุ๊บก็ดูการ์ด7ใบบนสุดนะครับดูสมมติว่าเราดูการ์ด7ใบบนสุดนะครับปุ๊บแล้วก็ดูว่าใน7ใบบนนั้นน่ะ มีโปเกมอนอะไรไหมถ้ามีสามารถเอาขึ้นมือได้1ใบแต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับก็คือกลับเข้า deck แล้วก็สับประมาณนี้เหมือนเปิดดูการ์ด7ใบบนนะครับผมแล้วก็เลือกโปเกมอน1ใบขึ้นมือนะครับอันนี้ basic มากเลย ต่อไปคริสตัลหมอกนะครับการ์ดใบนี้นะครับเลือกได้2อย่างนะครับคือ 1 เอา โปเกมอนพื้นฐานพลังจิตนะครับตัวนี้ขึ้นมาหรือจะเป็น พลังงานพลังจิตใบนี้ขึ้นมานะครับผมใบนี้นะครับเลือกได้ระหว่างอันนี้กับอันนี้นะครับต้องเลือก1อย่างนะครับผมเลือก2อย่างเลยไม่ได้นะครับประมาณนี้นะ การ์ดใบนี้ความสามารถต่อไปเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับใช้แล้วปุ๊บเอาโปเกมอนวิวัฒนาการนะครับขึ้นมือได้1ใบจาก deck นะครับ โปเกมอนวิวัฒนาการก็คืออะไรครับพวกนี้เลยที่เนี่ยทับอยู่ข้างล่างทับอยู่ข้างบนเนี่ยนี่คือวิวัฒนาการหมดเลยอันไหนก็ได้ขึ้นมานะครับผมง่ายๆแค่นี้เอง ต่อไปตะข่ายจับคืนนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับพอใช้แล้วปุ๊บนะครับเอาโปเกมอน1ตัวนะครับกลับขึ้นมือจากคนอย่างเช่นนะครับผมใช้กันนี้ปุ๊บ เอานี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะแต่ว่าต้องเป็นโปเกมอนธรรมดานะครับถ้าเป็นโปเกมอนแบบ พวก GX หรือ V ที่เป็นแบบนี้นะครับ GX อย่างเงี้ยที่มีคำว่า GX ตรงนี้หรือ V ตรงนี้เอาขึ้นใช้การนี้เอาดึงขึ้นมาไม่ได้นะครับต้องเป็นโปเกมอนธรรมดาแบบนี้นะครับผม เหตุผลที่เอาขึ้นมาคืออะไรก็คือสมมติว่าเราขาด damage ใช่ไหมครับเราสามารถใช้อันเนี้ย ใช้ปุ๊บแล้วยก2ใบนี้ขึ้นมาซึ่ง2ใบนี้มันเป็นจู่โจมต่อเนื่องใช่ไหมนั่นหมายความว่าเราสามารถเพิ่ม damage ให้ตัวนี้เพิ่มอีก80เข้าใจไหมเข้าใจเนาะเข้าใจตรงกันใช่ไหมครับผมพอจะคิดภาพออกใช่ไหมครับสมมติว่าเราขาดอีก80หรือ40อะไรเงี้ยเราต้องการการ์ดอีกใบหนึ่งเพื่อเอาน็อกเอาท์เขาได้อะแล้วก็ใช้ตะข่ายจับคืน2ใบนี้ขึ้นมาเพิ่ม damage ได้อีก40หรือ80ก็ได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับตะข่ายจับคืนนะครับต่อไปคันเบ็ดธรรมดานะครับการ์ดใบนี้นะครับเลือกโปเกมอน2ใบกับ Energy ที่เป็นแบบนี้นะ Energy พื้นฐานนะครับ2ใบจากหลุมของเรานะครับที่ใช้ไปแล้ว กลับเข้า deck หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับจะเลือกโปเกมอนอย่างเดียวก็ได้หรือจี้อย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า deck เราเนี่ย มีโอกาสที่จะน็อกเอาท์ง่ายมาก เพราะว่าอย่างที่บอกคือ HP ค่อนข้างต่ำนั่นหมายความว่าการ์ดใบนี้จะมีประโยชน์มากก็คือเอาโปเกมอนที่ หมดสภาพไปแล้วเนี่ยกลับเข้า deck แล้วก็เรียกมาใช้ใหม่ได้อะไรประมาณนี้เหมือนวนใช้นะครับผม ประมาณนี้นะ ต่อไปโปเกมอนแคชเชอร์นะครับการ์ดใบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเอาจริงๆมันไม่ค่อยนิยมกันนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงดวงนะครับ ความสามารถก็คือพอใช้แล้วปุ๊บนะครับทอยเหรียญ1ครั้งนะครับ ถ้าออกหัวนะครับ สามารถดึงโปเกมอน bench จากฝ่ายตรงข้ามนะครับ ขึ้นมาแทนได้ก็คือเหมือนบอสนะฮะเหมือนใช้บอสคำสั่งบอสแต่ว่าเราใช้ดวงในการ ดึงเขามาแทนนะครับผมแถมเป็นไอเทมด้วยนะครับไม่เสียสล็อตในการใช้ support ใน turn นี้นะครับแต่ว่าต้องใช้ดวงหน่อยนะครับแต่ว่าข้อดีคือมันไม่ต้องใช้อะไรเลย ไม่ต้องเสียค่า cost อะไรเลยที่แบบไม่ต้องทิ้งการ์ดเพื่อใช้ไม่ต้องเลยแค่แบบใช้แล้วทอยหัว ถ้าได้ก็ดึงมาเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ต่อไปใบสุดท้ายครับเป็นหอคอยแห่งน้ำนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับเป็น stadium นะครับผมเมื่อใช้แล้วนะครับวางไปนะครับใช้ stadium ปุ๊บนะครับโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องของเรานะครับทุกตัวเลยจะมีค่าหนีลดลง 2 ลูกนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับอยู่ข้างหน้าใช่ปะ แล้วลงอันนี้นะครับจะทำให้ค่าหนีที่มี 2 ลูกของเขาเนี่ยในการถอยเนี่ย หายไปเลย เพราะว่าลดจากอันนี้2ใบ2ลูก ก็หนีฟรีนั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของหอคอยน้ำนะก็นี่คือทั้งหมดไอเทม ใน deck นี้นะครับ จริงๆแล้ว deck นี้มันค่อนข้างต้องชำนาญแล้วก็เล่นเขาบ่อยๆ แล้วก็คำนวณ ดาเมจดีๆนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องอธิบายการ์ดทั้งหมดว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ในส่วนตรงนั้น มาดู support นะครับ ก็จะมี 3 ใบนี้นะครับผม งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ อันนี้ basic เลยก็คือใช้ปั๊บทิ้งการ์ดบนมือ ของเราหมดเลยนะ แล้วก็จั่วใหม่จาก deck 7ใบ นี่ครับ ต่อไปเป็นชิบะนะครับผม การ์ดใบนี้นะครับผม เอาการ์ดบนมือเราทั้งหมดนะครับกลับเข้า deck นะครับผม แล้วก็สับ แล้วก็จั่วใหม่ 4 ใบนะครับ แต่ถ้าหากว่าใน turn ของฝ่ายตรงข้ามใน turn ที่แล้วอ่ะ เขาทำให้โปเกมอนเราหมดสภาพอ่ะ เราสามารถจั่ว 7 แทน 4 ใบได้เข้าใจไหมฮะก็คือปกติแล้วเนี่ยจะจั่ว 4 ใบเนาะแต่ถ้าหากว่าใน turn ที่แล้วอ่ะโปเกมอนเราหมดสภาพอ่ะเราก็จะจั่ว 7 ใบ 7 ใบเลยนะฮะ ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับชิบะนะครับผมต่อไปเป็นคอนนี่สู้สุดใจนะครับ การ์ดใบนี้นะครับใช้ปุ๊บนะครับจั่วการ์ดจาก deck นะครับขึ้นมือให้ครบ 6 ใบสมมติว่าเรามี 1 ใบแล้วใช่ไหมมีหนึ่งใบมืออย่างนี้ ใช้คอนนี่ปุ๊บมี1ใบมือละจั่วการ์ดให้ครบ 6 ใบก็คือเพิ่มอีก 5 ใบ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ support นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงการทำ damage ของตัวนี้แบบที่มันควรน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับผม อย่างแรกนะครับเราจะต้องรีด deck ทำการรีด deck รีด deck ก็คืออะไร สมมติว่า deck เรามีกองเท่านี้ใช่ไหมเราต้องใช้ item พวกนี้ที่ไม่ใช่จู่โจมต่อเนื่องเนี่ยที่เป็นแบบ item ธรรมดาเนี่ย ใช้ไปให้มากที่สุดแล้ว search deck เอาโปเกมอนต่างๆที่หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จู่โจมต่อเนื่องนะฮะรีดออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าเราได้รีด deck ไปเยอะมากพอสมควรแล้วอะทั้ง search ทั้งหาทั้งค้นทุกอย่างแล้วใน deck เอามาออกมาให้หมดแล้วอะ ที่ไม่ใช่จู่โจมต่อเนื่องนะออกมาหมดแล้วมากแค่ไหนอะ สมมติว่าใน turn เนี้ยเราหมดสภาพอันนี้หมดสภาพไปใช่ไหมแล้ว turn หน้าเราใช้ชิบะ เรามีโอกาส7ใบนั้นอะเรามีโอกาสจั่วการ์ดที่เป็นจู่โจมต่อเนื่อง มากเท่านั้น สมมตินะเรารีด deck ไปหมดแล้วใช่ไหม ปั๊บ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 แล้ว turn นี้เราใช้ชิบะ เราจั่ว7สมมติเราจั่ว7 1 2 3 4 5 6 7เราจั่ว7แล้วใช่ไหม7ใบเนี้ยก็มีโอกาสเป็นจู่โจมต่อเนื่องกี่ใบก็แล้วแต่แหละ อยู่ที่ว่าเรารีด deck ได้มากแค่ไหนนะครับผม แล้วก็ยังไม่จบนะฮะเรายังสามารถใช้โอโดรินะฮะเพราะว่า turn ที่แล้วเราอ๋อผมลืมบอกความสามารถนี้หรือเปล่าใช่ความสามารถอันนี้นะฮะผมถ้า turn ที่แล้วนะครับ monster ของเรานะครับหมดสภาพนะครับความสามารถอันนี้จะเกิดผลนะครับก็คือเราสามารถจั่วการ์ดจาก deck เพิ่ม3ใบ นั่นหมายความว่านอกจากเราใช้ชิบะมา7แล้วใช่ไหมเพราะว่าหมดสภาพเนาะหมดสภาพอันนี้ใบแรกแล้วก็หมดสภาพใบที่2นะครับจั่วอีก3ใบ1 2 3อย่างนี้ ตอนนี้การ์ดบนมือเราก็มี10ใบแล้วเนาะยังไม่จบนะฮะก็สามารถอันนี้อีกฮะ สมมติว่าการ์ดบนมือเราเนี่ยสมมตินะอันนี้ผมจะไม่โชว์ข้างหน้านะเพราะว่ามันเรียงไว้อยู่แล้วมันไม่มีอยู่แล้ว สมมติว่าเราจะใช้ใบนี้นะครับเราก็ทิ้งการ์ดที่ไม่ใช่จู่โจมต่อเนื่องนะครับเช่นอะไรเช่นสมมติว่า เป็น สมมติว่าอันนี้อยู่บนมือใช่ไหมใน10ใบนี้อยู่บนมือใบหนึ่ง แล้วก็ใช้อันนี้นะครับทิ้งอันนี้ไปเลยเพราะไม่ใช่จู่โจมต่อเนื่องจั่วเพิ่มอีก2ใบ อย่างนี้ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเฟิบทิ้ง1ใบจั่วเพิ่มอีก2ใบ คราวนี้มีกี่ใบละมานับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบ12ใบแล้วนะฮะ12ใบนี้โอกาสที่จะมีจู่โจมต่อเนื่องมากแค่ไหนก็อย่างที่บอกครับว่าเรารีดเด็คเขาออกไปมากแค่ไหนนะครับผม คราวนี้ ในเนี้ยมันใบละ40เราก็จะมาโจมตีกัน ตัวนี้ก็คือเอาการ์ดจู่โจมต่อเนื่องอะไรก็ได้จากบนมือนะฮะกลับเข้า deck ใบละ40ตอนนี้เรามี12ใบแล้วอะ ผมเชื่อว่านะตอนนั้นน่ะถ้ามันทำได้ขนาดนี้แล้วอะผมเชื่อว่ามันสามารถน็อกเอาท์ตัวใหญ่ได้เลยอะเพราะว่าอะไรถ้าเป็น8ใบ8 4 32แล้วนะใช่ปะใช่สิ8 4 32นะก็คือตี320นะครับผม vmax ส่วนใหญ่ก็เลือดประมาณนี้นะครับผม อาจจะแบบขาดขาดเกินสมมติว่า เลือดเขา330แต่ว่า8ใบของเรามัน320เราต้องการอีกใบหนึ่ง เรายังมีตัวนี้นะฮะที่เรายังไม่ได้ใช้ search นะครับก็ search มาเลยฮะ การ์ดจู่โจมต่อเนื่อง1ใบจาก deck เรา search มาปั๊บก็ครบแล้วก็จะเป็น damage 360 360ใน9ใบใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะสมมติว่าอันนี้คือจู่โจมต่อเนื่องหมดเลย ตีเลย9ใบ9 4 36ตีปังน็อกเอาเข้าไปแล้วเอาเนี้ยกลับเข้า deck ก็สับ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 ปั๊บปั๊บปั๊บไป ประมาณนี้นะครับผมพยายามอธิบายความน่าจะเป็นที่ควรจะเป็นไปได้ให้ได้มากที่สุดมันอาจจะไม่ถึงขั้น300อย่างที่ผมทำเมื่อกี้ในเมื่อกี้คือเคสที่ดีที่สุดแล้วนะครับ damage deck นี้มันจะไม่แน่นอนไม่ตายตัวเลยว่า turn นี้เราจะตีได้เท่าไหร่ turn นั้นเราจะตีได้เท่าไหร่อาจจะแรงก็ได้ หรืออาจจะเบาหวิวเลยก็ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าว่ามันเล่นแล้วมันเป็นยังไงนะครับผม เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะงงนะครับผมแต่ว่าถ้าลองเล่นแล้วมันไม่ได้งงอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยครับผม
เรามาดู gameplay ของ deck คารามาเนโรกันนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็นดาร์กบ็อกนะครับผมแล้วก็คารามาเนโรเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับใช้ซูเปอร์บอลนะครับดูการ์ดเจ็บใบบนเอาโปเกมอน1ตัวขึ้นมานะครับ เอาเจเรมี่นะครับขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ติดจี้พลังจิตให้กับไมกะนะครับผม แล้วก็จบ turn นะครับผมไปฝั่งของดาร์กบ็อกนะครับ ติดลูกโป่งให้กับดักไล tag team นะครับผม แล้วก็วาง stadium เคียวพายุแห่งความโกลาหลนะครับ แล้วก็ใช้ชิโรนะคาติยานะครับจั่วการ์ด3ทิ้งการ์ด1ใบแล้วก็จั่ว3ใบนะครับผมแล้วสามารถเอา support จากหลุมขึ้นมาเป็นมือได้แต่ว่ายังไม่มีนะฮะ เพราะเป็น turn แรก แล้วก็ติดจี้มืดให้กับดาร์กไล tag team นะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถมาชาโดนะครับผมทำลาย stadium นะครับผม แล้วก็วางดาร์กไล GX อีก1ใบที่ bench นะครับแล้วก็ ใช้โคแบ็กนะครับ จั่วการ์ดให้ครบ6ใบ แล้วก็ใช้แท็กคอนะครับผมเอาการ์ด tag team นะครับ2ใบจาก deck ขึ้นมือนะครับ เอาบันกีฬา tag team นะครับแล้วก็เลดกีนนะครับขึ้นมา แล้วก็จบ turn นะครับผมมาฝั่งของคารามาเนโรนะครับ แปลงร่างเป็นจิราจิโน่นะครับแล้วก็ใช้คริสตัลหมอกนะครับ เอาไมกะขึ้นมาวางที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ ใช้2ใบเลยนะครับผมทีเดียวนะครับแต่ที่จริงแล้วถ้าเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับแนะนำให้ใช้ทีละใบนะครับผมอันนี้คือเล่นกันแบบคนรู้จักนะครับก็เลย ทำอย่างนี้นะครับผมก็เอาคารามาเนโร่ครับ2ใบขึ้นมา แล้วก็แปลงร่างคารามาเนโร่ตัวหน้านะครับแล้วก็ใช้คอนนี่นะครับสู้สุดใจจั่วการ์ดให้ครบ6ใบบนมือนะครับ วางจิรามี่ที่ bench อีก1ตัวนะครับ แล้วก็ใช้เลเวลบอลครับ เอาโปเกมอนที่มี HP 90 หรือต่ำกว่าขึ้นมา เอาทัปโปโอครับวางที่ bench แล้วก็โจมตีครับ3ใบ120นะครับแต่ต้านพลังจิต20ก็เหลือ100 ดาเมจนะครับผม มาฝั่งของดักบ็อกนะครับ ติดจี้มืดให้กับดักไลท์แท็กทีม GX ตัวหน้านะครับแล้วก็วางไบกิลัสแท็กทีมไปที่ bench นะครับ แล้วก็จบ turn เลยนะครับผมเหมือนการ์ดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฝั่งดักบ็อกมาฝั่งของคาราเมโรนะครับ วางโอโดริ GX นะครับไปที่ bench แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งการ์ดบนมือตัวใหม่7ใบ แล้วก็ใช้คริสตัลหมอกนะครับผม เอาจี้พลังจิตนะครับขึ้นมาติดมาอิกะตัวหลังนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถจิลัคจิโนนะครับผมทิ้งการ์ดบนมือ1ใบแล้วก็จั่วการ์ด2ใบนะครับ แล้วก็ใช้จิลัคจิโนอีกตัวนึงนะครับผมทิ้งการ์ด1ใบแล้วก็จั่ว2ใบนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับผม3ใบนะครับผม120เหมือนเดิมก็เหลือ101นะครับเพราะว่าต้าน ก็เป็น200 ดาเมจนะครับผมวาง เกียวพายุแห่งความโกลาหลนะครับทางด้านดาร์กบ็อกนะครับแล้วก็รีทีตัวหน้าลงมานะครับแล้วก็เอาบากิระแท็กทีมขึ้นไป แล้วก็จบ turn นะผม การ์ดนี่ค่อนข้าง <laughs> นะผมมาฝั่งของคารามาเนโร่นะครับแปลงร่างคารามาเนโร่ตัวหลังนะครับแล้วก็ใช้โปเกมอนแคชเชอร์นะครับทอยเหรียญนะครับได้4นะผมก็ได้หัวนะครับก็ดึง ดักไลท์แท็กทีมขึ้นมานะครับที่มี damage แล้วก็ใช้งานวิจัยนะครับทิ้งการ์ดหมดมือจั่วใหม่7ใบนะครับ แล้วก็แปลงร่างออคตันนะครับผมที่ bench แล้วก็โจมตีครับอีก120ครับ น็อกเอาท์ดักไลท์แท็กทีมนะครับ take prize ไป3นะครับผมฝั่งของดาร์กบ็อกนะครับ ใช้ควิกบอลนะครับผมเอาเดเดเนะนะครับ GX ขึ้นมา แล้วก็วางเดเดเนะนะครับทิ้งการ์ดหมดมือตัวใหม่6ใบนะครับ แล้วก็ใช้แท็กคอนะครับผมเอาการ์ดแท็กทีม2ใบจาก deck ขึ้นมือ เอามิวทูแท็กทีมกับเลดกรีนนะครับขึ้นมา เหมือนการ์ดจะเริ่มขึ้นมาแล้วครับฝั่งดักบ็อก แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะฮะ ใช้ควิกบอลอีก1ใบนะครับผมเอากาล่าไฟเยอร์วีนะครับขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้การสื่อสารของโปเกมอนนะครับเอามิวกลับเข้า deck นะครับ แล้วก็เอานิวล่านะครับขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถของกาล่าไฟเยอร์วีนะครับดึงจี้มืดนะครับมาติดที่ตัวเอง1ใบจากหลุมแล้วก็ผ่าน turn นะครับมาฝั่งของคารามาโนนะครับผม ใช้คริสตัลหมอกนะครับ เอาไมกะนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้การซื้องานอะไรนะ เครื่องหอมวิวัฒนาการครับเอาคารามาเนโรขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ความสามารถจิลาจิโน่ครับทิ้งการ์ด1ใบจั่ว2ใบนะครับ แล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่งครับทิ้ง1ใบจั่ว2นะครับ แล้วก็ใช้ไม้ออกตันนะครับผมเอาการ์ดจู่โจมต่อเนื่องนะครับ1ใบจาก deck ขึ้นมือ แล้วก็ใช้ตะกร้าจับพื้นนะครับเอาออกตันขึ้นมานะครับผมเหมือนจะเพิ่ม damage นะอันนี้จังหวะนี้ แล้วก็ตะข่ายจับคืนอีกใบหนึ่งครับเอาคาราเมโลครับขึ้นมา แล้วก็โจมตีนะครับผม9ใบนะครับผม360นะครับผมแล้วก็น็อกเอาท์ไปนะครับ take prize ทั้งหมดไปแล้วก็ฝ่ายคาราเมโลเป็นฝ่ายชนะนะครับผม โอเคเป็นไงครับสำหรับการเล่นคารามาเนโรต่อเนื่องนะครับคือแบบว่า คู่ต่อสู้นะครับคือเราไม่ต้องสนใจคู่ต่อสู้ขนาดนั้นครับสิ่งที่เราต้องแข่งนะครับคือมือตัวเองนะครับผมในการเล่น deck นี้นะครับเราต้องแข่งกับมือตัวเองให้ได้ว่ามือเราต้องเล่นไปต่อให้ได้มากที่สุดนะครับผมซึ่งใน gameplay ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนฝั่งดาวบ็อกเขาก็มือไม่ดีนะครับผมกว่าจะตั้งได้ก็ใช้เวลาหลาย turn นะครับผมแต่ในขณะเดียวกันนะครับคารามันโลที่ผมเล่นนะฮะมันก็ไม่สามารถทำ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงได้นะครับ อย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะก็แบบว่าโจมตี122 ครั้ง2 turn เลยนะครับทำให้แบบว่านี่แหละครับคือจุดอ่อนของ deck นี้ก็คือ damage มันไม่ตายตัวนะครับผมบางครั้งก็แรงมากแต่บางครั้งก็เบามากนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจ deck นี้นะที่จริงมันมีวิธีการเล่นหลายแนวนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวหนึ่งนะครับผมมันมีอีกหลายๆแนวที่เป็นแบบการจู่โจมต่อเนื่องที่สามารถเอามาเล่นด้วยกันได้อย่างเช่นเมสซอนนะครับผมจิมิเลียนอิทิเลียนนะครับ เขาก็สามารถเอามาเล่นกับ deck นี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผม เอามาเล่นกับจิราจิโน่นะครับผมซึ่งนะครับส่วนตัวนะผมมองว่ามัน สามารถใช้ได้เรื่อยๆมากกว่าจิมิเลียนที่มันแปลงร่างเรา search deck ใช่ไหมครับแต่ว่าเจลาจิโน่เนี่ยมันทิ้งแล้วก็จั่วได้2ใบเรื่อยๆในทุก turn นะครับไม่ต้องแปลงร่างหรืออะไรนั้นแค่วางเขาแปลงร่างได้ก็สามารถใช้ได้ทุก turn ผมก็เลยเลือกที่ใช้ จิราจิโน่มากกว่าเมสซอนจิเมเลียนแล้วก็อินทิเลียนนะครับผมแต่ว่าอีกแนวหนึ่งก็สามารถเอา ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ deck นี้ก็ลองเอาไปปรับดูนะครับผม โอเคครับก็สำหรับใต้คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คอนเทนต์แนะนำ deck นะครับผมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม